สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่ผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมครับแล้วเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยก77ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์นะครับก็3คู่จาก2รายการเอาฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกกันก่อนนะครับเวลา5ทุ่มนัดที่2ในกลุ่ม C ครับเบนฟิก้าจากโปรตุเกสเจอกับโอ๊กแลนด์จากนิวซีแลนด์นะครับเบนฟิก้านัดแรกเสมอโบคาจูเนียร์มา 2-2 ครับแม่ตัวเก๋าอย่างนิโคลัสโอตาเมนดี้กับอังเคิลดีมาเรียนัดที่แล้วทำคนละประตูนะครับที่เหลือก็มีแนวรุกอย่างบรูม่ากองหน้าเป็นวานเจลิสพับลิดิสกองหน้าทีมชาติกรีซนะครับเจอกับโอ๊กแลนด์นัดแรกไปแพ้บาเยิร์นมาเละ 0-10 แม่ก็กึ่งๆสมัครเล่นด้วยนะครับเคราดการิก้ามิดฟิลด์สเปนมีมาริโออิลิตกัปตันทีมนะครับข้างหน้าก็ดีลับมานิคูมกับไมเออร์เมวานครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนตามหน้าเสือเบนฟิก้าต้องยิงเยอะพอสมควรนะครับคือเอาง่ายๆพอโอ๊กแลนด์ไปแพ้บาเยิร์นมา 0-10 เนี่ยแม่มันก็เลยทำให้หลายคนคิดว่าการเจอเบนฟิก้าก็น่าจะโดนเยอะครับแต่ดูแล้วเนี่ยเบนฟิก้าไม่เหมือนบาเยิร์นนะครับไม่ถึงกับต้องเดินหน้าบทขยี้ขนาดนั้นครับดูแล้วโอ๊กแลนด์ก็น่าจะได้ประสบการณ์จากเกมกับบาเยิร์นนะครับพี่เจตมองว่าเต็มที่โอ๊กแลนด์แพ้5ประตูไม่เกินนี้ครับวัดใจโอ๊กแลนด์ดีกว่านะครับ ขยับไปที่ตอนเช้าในกลุ่มเดียวกัน 8 โมงเช้านะครับไปดูบาเยิร์นมิวนิกจะเจอกับโบคาจูเนียร์จากอาร์เจนตินานะครับบาเยิร์นนัดแรกถล่มโอ๊กแลนด์มา 10-0 ครับตัวที่ยังลงไม่ได้ก็คิมมินเจลิกไดเออร์แล้วก็อันฟองโซเดวิดนะครับทีเนี้ยตรงกลางโจชัวกิมมิชแนวรุกจาโมมูเซล่านัดที่แล้วลงสำรองยิงแฮตทริกเผลอๆนัดที่จะเป็นตัวจริงนะครับที่เหลือก็เป็นคิงส์ลีย์โกมองไมเคิลโอลิเซ่กองหน้าเป็นแฮร์รี่เคนนะครับก็นัดที่แล้วยังยิงไม่ได้เกมนี้ก็ลุ้นกันครับในขณะที่โบคาจูเนียร์ นัดแรกเสมอกับเบนฟิก้ามา 2-2 นะครับมิเกลรัสโซจะไม่มีฟีเกาประกันหลังแล้วก็เดเอเรราอดีตนักเตะแมนยูที่ติดโทษแบนนะครับไปโดนใบแดงจากเกมแรกตัวหลักๆก็คาร์ลอสปาลาซิออสนะครับแนวรุกก็เซนอนอลันวาเลสโก <coughs> กองหน้าเป็นมิเกลเมเรนเชียนนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมบาเยิร์นเป็นต่อเยอะครับจริงๆโบคาจูเนียร์เนี่ยก็เกรดบอลค่อนข้างดีครับเพียงแต่ว่าแม่คือตัวที่ดึงมาก็เป็นตัวเก่าๆอย่างเอดิสันคาวานี่นัดแรกก็ไม่ได้เล่นนะครับดังนั้นดูแล้วเกมนี้น่าสนใจว่าจะเล่นหรือเปล่าแถมตัวหลักมาติดโทษแบน2ตัวดูแล้วต้านยากครับน่าวัดใจบาเยิร์นมิวนิกน่าจะยิงถึง2ลูกได้ไม่ยากนะครับแล้วก็ไปปิดท้ายสักครู่หนึ่งเอาช่วงเย็นก็แล้วกันนะครับ 6:30 นไปดูฟุตบอล FA คัพของจีนรอบ 16 ทีมสุดท้ายเล่นนัดเดียวรู้ผลนะครับซานตงไทซานอันดับ 6 ของลีกจะเจอกับเฉินตูหลงชิ่งอันดับ 3 นะครับซานตงเกมลีกล่าสุดบุกแพ้เทียนจินมา 0-1 ก็มี 2 ตัวบราซิลนะครับครีซานกับเซกาแล้วก็วาเลรี่คาซาชวิลี่นะครับแนวรุกจอร์เจียเจอกับเฉินตู นัดแรกบุกแพ้เฮ่อหนานมา 2-3 นะครับ มียาเอฟเกอร์ฟิราเกลตัวรุกอิสราเอลนะครับ ที่เหลือก็เป็นโรเมโลกับเฟลิเป้ซินวา 2 ตัวบราซิลครับ เจอกันมา 1 นัดฤดูกาลนี้ในลีกเฉินตูบุกถล่ม 3-0 ก่อนเกมเขามองเสมอไหนเสมอกันเอาง่ายๆพอเป็นบอลถ้วยก็ไม่หนีกันมากนะครับ อาจจะมีการปรับทัพด้วยซ้ำไปหน้าวัดใจซานตงในบ้าน มองว่าไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ สรุป 3 คู่นะครับ ชอบไปที่โอ๊กแลนด์บาเยิร์นมิวนิกและซานตงไทซานครับ อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยนะครับ สวัสดีครับ